สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่ดาหวัน แม่ดาหวัน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราถูกเลขสามหก ซึ่งเป็นเลขที่บ้านของแม่ดาหวันนี่แหละครับ งวดนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้อีกแล้วครับ ฝันว่าทองเต็มบ้าน แต่เห็นกับตา ทองคำแท่งเยอะมากมันมากองอยู่ในบ้านของแม่ดาหวัน แต่ มันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามีคนมาเฝ้านะบอกว่าห้ามใช้ ซึ่งคนที่มาบอกเนี่ยคือเป็นผีบรรพบุรุษ บอกว่าทองเนี่ยบ่แม่นทองมึง บ่แม่นทองมึง ใส่บ่ได้ นี่คือเป็นคำพูดของแม่ดาหวัน เล่าฝันครับหลังจากที่เข้าพรรษา ได้แค่ไม่กี่วัน แล้วตัวเองเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน และ อันนี้คือความฝันเลย เราบอกว่าเรานอนอยู่บนบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอน หมาหอนดังมาก แล้วแกก็นอนไม่หลับก็ตื่น แล้วก็ลงมาจากบ้าน ลงมาจากบ้านแล้วก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก็หาใครก็ไม่เจอ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือมันมีแสงแสงระยิบระยับเหมือนกับแสงมันสะท้อนตาแบบเป็นสีขาวๆเหลืองๆทองๆนี่แหละ ช่วงเวลาในความฝันน่ะแม่ ดาหวันน่ะ แกบอกว่ามันเกือบจะเช้าละ ประมาณสักตีสี่ตีห้าน่ะจะเช้าละในในในเวลาในความฝันเนี่ย แล้วแกก็ มองเห็นแสงเหมือนกับมันสะท้อนตาแสบตามาก ซึ่งมันก็อยู่บริเวณแถวบ้านของแม่ดาหวันนั่นแหละ แกก็มองไม่เห็นใครสักคนครับแล้วก็ยืน ดูอยู่สักพักหนึ่ง ก็เห็นคน หามทอง เดินผ่าน ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเขาหามอะไร แล้วก็เขาก็หามมาผ่านแม่ ดาหวัน แม่ดาหวันถึงรู้ว่า มันเป็นทอง หาม สองคนหามหน้าหามหลังแล้วก็ทองก็อยู่อยู่ตรงกลาง หามมาเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาไว้ในบ้านของแม่ดาหวัน แล้วผู้ชายสองคนก็กลับ ไป แล้วก็หาบทองเอามาไว้กับที่บ้านแม่ดาหวันอีก ไม่ใช่แค่รอบเดียว แม่ดาหวันบอกว่าหลายรอบมาก จนพื้นแถวบ้านของแม่ดาหวันตอนแรกโล่งเปล่า แกยืนดูน่ะจนเขาเอาทองมา วางกองกันเต็มเลยเยอะมาก ผู้ชายที่หอบทองมานะครับแม่ดาหวันไม่รู้จัก สักครู่หนึ่ง แม่ดาหวันแกบอกว่า แกเห็นทองทั้งทองแท่งตั้งแต่เกิดมาแกไม่เคยเห็นไม่เคยจับ แกก็เลยอยากไปจับไปสัมผัสครับแกก็เลยเอามือครับไปจับ แกก็จับมาครับแกก็ยกขึ้นมา แล้วก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาว่า อย่าจับ เอาไว้ อันนี้คือผมบอกเป็นภาษาไทยเลยแต่จริงๆแล้วคือในความฝันคือแกว่าพูดเป็นภาษาอีสาน อย่าจับ เอาไว้ มันบ่แม่นทองมึง นี่คือคำพูดของผู้ชายครับ แม่ดาวันครับตกใจแกก็รีบเอาทองครับวางไว้ ทองเต็มบ้านแล้วผู้ชายครับคนนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ ซึ่งแม่ดาวันไม่รู้จักครับว่าเป็นใคร แต่รู้แค่ว่าเป็นรูปร่างเหมือนกับคนเก่าคนโบราณประมาณสักร้อยสองร้อยปีครับ หรือจะเป็นผีเจ้าที่หรือจะเป็นอีกอย่างสักอย่างครับแต่เขาบอกว่าเขาน่ะเป็นบรรพบุรุษบรรพบุรุษมึง ผู้ชายแก่ๆก็นะครับบอกกับแม่ดาวันว่าเขาเนี่ยเป็นบรรพบุรุษมึง เขาพูดแค่นี้ครับ แม่ดาวันก็ไม่ได้สนใจครับ ยืนดู แต่ว่าไม่ได้ไปไหนนะยืนดูครับยืนดูเขาแบบว่าเอาทองจับทองครับเยอะมาก นับบ่ได้ครับว่ามันหลายหรือบ่หลายแต่เยอะมาก นี่คือเป็นความฝันของแม่ดาวัน ฝันแค่นี้ ฝันไม่ยาวดอก แต่ให้ผมบอกฟอสั้นๆว่าผมก็สามารถบอกได้เลย พูดสั้นๆแต่ว่าผมก็เอาตามระเบียบครับให้ทุกคนแบบเข้าใจเนาะรายละเอียดความฝัน แกบอกว่าแกน่ะเห็นทองเห็นบีผีผีบรรพบุรุษน่ะหามทองเอามาไว้อยู่แถวแถวบ้าน เยอะมาก บัดพอข่อยเห็นข่อยก็อยากจับมันนี่เพราะว่าเกิดมาข่อยบ่เคยเห็นทองข่อยบ่เคยสัมผัสข่อยก็อยากจับมันนี่บัดพอไปจับแล้วเสียงตะโกนผู้เฒ่าดังมาว่า มึงอย่าจับว่าซั่น มันบ่แม่นของมึง แล้วก็เราก็ย่างมาว่าเราน่ะเป็นบรรพบุรุษมึง น่าจะเป็นผีครับ แต่หากว่าจำได้ก็ต้องเป็นรุ่นปู่ก็ถึงจำได้เนาะรุ่นปู่รุ่นตาต้องจำได้แต่อันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยปีเลยนะครับเราว่า เลยไม่รู้จักว่าเป็นใครสินะแต่ว่าเป็นผู้ชายแก่ๆเหมือนกับทรงคนโบราณ ในบ้านอีกแล้วซึ่งบ้านเลขที่ของแม่ดาหวันครับ มันมีสามหกหมู่ที่บ้านว่าเมื่อกี้เราก็ถือสามหกครับ เลขที่บ้านของแม่ดาหวันที่ว่าทองเต็มบ้าน แต่ผีบอกให้ใส่น่ะ เลขที่บ้านเต็มๆก็คือสองหกศูนย์ทับสามหก สองหกศูนย์ทับสามหกนี่คือเลขที่บ้านของแม่ดาหวัน เมื่อกี้เราถือสามหกขับถ่าย หรืองวดนี้จะมาเลขหน้าหรือเปล่าสองหกศูนย์ นะครับเนาะ สามหกออกแล้วงวดนี้อาจจะเป็นหกศูนย์ สองหก หรือเปล่า หรืองวดนี้จะมาเลขสามตัวเลยหรือเปล่า งวดเมื่อกี้เราถือสามหกเพราะว่าซื้อจากบ้านเลขที่เหมือนกัน งวดนี้ก็ลองมั้งครับเลขที่บ้านอาจจะมาให้โชคก็ได้หรือผีบรรพบุรุษอาจจะมา เข้าฝันบอกเลขก็ได้ ผมเลยถามว่า แม่เคยฝันลักษณะแบบนี้ บอแล้วก็บอกว่า บ่เคย บ่เคยฝันว่าทองเยอะขนาดนี้ ส่วนหลายก็คือฝันว่าเจ้าของเคยได้ไปซื้อทองฝันว่าเจ้าของเคยได้ใส่สร้อย แค่นั้นเองแต่ในความฝันตัวนี้คือโอ้ย จนแทบไม่อยากตื่นเพราะว่า เห็นทองแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองแบบใจเต้นตึกๆๆๆนะ ในความฝันครับ เวลาประมาณสักตีสี่ พอมันเกือบจะดึกนี่แหละมันเกือบจะเศร้าเกือบจะเศร้าไว้ล่ะ นี่นี่คือที่ไปที่มาของความฝัน กะลองมึงครับลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่แนวทางมันเป็นเพียงแค่ อ่า ตัวเลขเนาะ บ่ฮู้ครับว่ามันจะมาหรือบ่มามันไม่รู้ครับแต่ที่สำคัญครับก็ต้องขอขอบคุณแม่ดาหวันมากๆที่เอาตัวเลขแล้วก็ความฝันมาเล่าให้ให้ให้ได้ฟังแต่กับผมก็เอาความฝันครับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังต่อ ถามว่าตัวเลขเยอะไหมมันก็บ่หลายหางครับมันแค่หางเดียว คือบ้านเลขที่ สองหกศูนย์ทับสามหก หรือใครอยากจะซื้อเลขตัวอื่นก็ลองเบิ่งก็ได้ <coughs> ผม ก็บ่ได้ถามต่อว่า นู่นนี่นั่นเลขอื่นมีบ่เลขปริศนามีบ่คือผมไม่ได้ถามนะ ถ้าหากว่าผมถามมันจะกลายเป็นเลขหลายหางผมยอมรับครับว่ามันเป็นเลขหลายหางแท้สมมุติว่า เอานู่นเอานี่มาใส่เพิ่มเติมอ่ะเป็นเลขหลายหางแท้แหละบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะอันนี้คือเราบอกว่าทองเต็มบ้านก็น่าจะเกี่ยวกับบ้านคือ สองหกศูนย์ทับสามหก นี่ครับคือที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาดูเพื่อ วันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดเพื่อตัวเลขมันสิมาก็ได้ ลองไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ อาจจะได้เป็นรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะครับเนาะสองหกศูนย์หรือจะเป็นศูนย์สามหกหรือเปล่า เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่ หลายๆครับที่ว่าเอาแนวทางมาให้เบิ่ง กับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมไปซื้อลอตเตอรี่ไปครับชักใบสองใบเพื่ออาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟังนั่งฟังตัวเลขไปนำกันครับขอให้ทุกคนมันๆโชคดีหลายครับผม